วันนี้นะครับจะเป็นวันที่รวยที่สุด และจะเป็นวันที่จนที่สุด ผมจะสั่งซื้อ รถไถยักษ์รถไถใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ กดตัวพีขึ้นมาครับมาที่โหมดรถไถใหญ่เลยครับผมคือมันอยู่กับเรามานานแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า เราไม่เคยเอามาเล่นทำไมเราถึงไม่เอามาเล่น โอ้โหเราล้อคู่ซะด้วยนะประเด็นน่ะล้อเดี่ยวไม่มีเลยเหรอลูกพี่ ถามจริงเอ้ยแม่งเป็นรถที่สวยมากเลยนะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่รถ มอดนะเป็นรถตัวเกมเลยครับผม รถที่เขาก็แถมมากับตัวเกมนั่นแหละ เฮ้ยลายเมื่อกี้มันสวยดีว่ะมีลาย มีแบบว่าลูกเล่นข้างในด้วยนะครับผม ล้อนี่เจาะจริงนะครับผมเป็นแบบว่าเจาะจริงๆเลย แต่งได้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่รถมอด นะครับผม โห ใหญ่จริงๆครับทั้งหมด 390,000 เอ้ยทำไมถูกจังวะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับผม เคลส เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคันนี้ ผมว่าคันนี้แม่งสวยดีว่ะเคลสแม่งแพงกว่านะท่านผู้ชม อยู่อันหลังไม่ใช่ว่าจะถูกกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่ว่าจะแพงกว่านะไม่ใช่นะอันหน้าก็แพงเหมือนกันอันนี้เป็นล้อแท็กยิ่งแพงไปกันใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย อันนี้ก็ล้อแท็กเนี่ยแพงมากเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถไถคันนี้ครับท่านผู้ชมครับมา โอเคไปเดี๋ยวเราไปรับรถมาที่บ้านเรามาที่บริษัทเรากันเลยดีกว่าไป อันนี้เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับผม แค่รถลากก็หรูแล้วนะ แค่รถลากก็หรูแล้ว Mercedes-Benz อ่ะ Caterpillar นะครับผม โอ้โห ออกได้ปะเนี่ย เฮ้ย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 มันจะออกได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาโอ้โหแค่หน้าบ้านก็ติดแล้วไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว ไปดิ เหยียบเลย โอเคหน้าบ้านก็ติดแล้วลูกพี่เอ้ย ไปดิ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 โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ยไปดิ โอ้โหแค่หน้าบ้านก็จมแล้วไอ้บ้า โอ้โหทุกคนกระเด็นขึ้นมาทุกคนกระเด็นขึ้นมา โอ้โหดูคนกระเด็นขึ้นมาท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์ของผม เฮ้ยทำไมมันจมอะไรง่ายขนาดนี้เนี่ย อันนี้หน้าบ้านแบบหล่มจัดเลยนะเนี่ย ดิ้นหน่อยดูพี่ดิ้นหน่อยโอ้ดิ้นไม่ออกว่ะ มีรถไถมาลากปะ เดี๋ยวมีรถไถมาลากปะอ่ะ JCB ก็ได้มะ มา โอเคพี่ก็เหลือพี่คันเดียวเนี่ยแหละพี่เอ้ย ที่จะช่วยประโยชน์ผมได้ พี่อย่าไปติดกับเขาอีกเด้อพี่เด้อ ยืดได้ปะพี่ ยืดได้ปะพี่ ขอบคุณพระเจ้ามีโอกาสจะเนรคุณ เว้ยพี่ทำไมพี่ไปเผินขึ้นอย่างนั้นอ่ะ แล้วมันวางลงยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง อู้แหลมปิดเลยว่ะท่านผู้ชมอย่าไปทิ่มยางนะเนี่ย ไป อย่าไปทิ่มโดนยางนะ อันนี้แค่ออกบ้านนะเนี่ยอันนี้แค่ออกบ้านนะ เอ้ยดันไม่ไปได้ไงวะ เฮ้ยพี่ตั้งพวงอะไรตรงๆหน่อยดิโอ้โห ออกแล้วโอเค โอ้ยขอบคุณครับ แม่รถสมจริงมากเลย โอเคครับถอยครับ อันนี้เป็นที่จอดนะครับผม <laughs> เป็นที่จอดรถโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับกันดีกว่า ไปรับรถไถใหญ่มาไถแปลงนี้เนี่ยไถแปลงนี้ให้มันเสร็จเลยนะครับผม ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยครับ ส่วนเขาเรียกว่าอะไร ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรวะ ส่วนของไอ้ โรเบตอ่ะเดี๋ยวเราเอาโรเบตของเขามานะครับผม เพราะว่าโรเบตเรานี่มันมีแต่แคบๆนะเพราะว่ารถคันนี้มันกว้างค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม กว้างมากๆเลยครับทุกผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาโรเบตของเขาแล้วกันนะครับผม นะครับผม มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้แล้วกันนะครับผม เสียงอะไรหอนวะเนี่ย โอเค ขับรถได้ถูกเลนนะครับ นี่แค่เริ่มต้นแม่งออกขนาดทางออกบ้านยังเหนื่อยแล้ว <laughs> ทางออกบ้านยังเหนื่อยแล้ว อะไรอีกวะเนี่ยทำไมผมเอาออกแล้วไม่ใช่เหรอลูกพี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคันจะใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชม โอ้ยแม่งใหญ่กว่ารถเราอีก ใหญ่กว่าหัวลากเราอีกอ่ะ ต้องไปขึ้นข้างนอกแล้วเนี่ย หัวลากเราจะลากไหวหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหนี่คือข้อดีของ รถคันนี้มีใน SnowRunner ด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ มันเป็น DLC นะครับผม โอ้โห ไม่ใช่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อผมยังไม่ได้ปลดล็อกเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเดี๋ยวใกล้แล้วแหละนี่คือข้อดีของ เกมฟาร์มครับก็คือมันสามารถลงรถมาดูแบบนี้ได้ครับนี่เราจะสามารถมาจ้องใกล้ๆได้เลยนะครับผมซึ่ง SnowRunner ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับนี่ดูล้อเลย ความสมจริง มันเทียบกับ SnowRunner งั้นเหรอ เดี๋ยวผมขอไปดู SnowRunner ก่อนทุกคนจำภาพนี้ไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมเปิดตัวก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเปิดตัวให้น้องเขาหน่อยไปครับไป นี่ เปิดตัวเลยละกัน โอ้โหสุดยอดที่ทางขึ้นติดกับล้อเลยนะครับผม โอ้โหแล้วเป็นล้อคู่ด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูในห้องเก๋งกันดีกว่านะครับผม นี่คือข้อดีของ เกมฟาร์มเนาะมันสามารถที่จะขึ้นแบบนี้ได้นะครับผมเดินลงแบบนี้ได้โอ้โหนี่คือห้องเก๋งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกว้างมาก โอ้มีที่นั่งข้างๆด้วยนะครับผมโอ้โหใหญ่เฉยๆนะใหญ่แบบแต่ว่า ใหญ่แต่ไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> สตาร์ทเครื่องนะฟังเสียง3 2 1เสียงปกตินะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟังใน SnowRunner ด้วย โอ้เลี้ยวเอวอ่อนนะครับผม ผมรวยครับวันนี้ผมรวย โอ้โหล้อใหญ่มากๆท่านผู้ชม คันโคตรใหญ่อะ <laughs> มันเอาไว้ทำอะไรวะคันใหญ่ขนาดนี้อะ โอ้ไฟมหาศาลเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราเอารถมาขึ้น low bed ตรงนี้นะเดี๋ยวผมซื้อ low bed ก่อน low bed ที่เราจะใช้นั่นก็คือจะเป็น low bed แบบว่ายาวๆหน่อยแล้วกันแล้วก็กว้างๆนะครับท่านผู้ชมครับ เราใช้ low bed ไอ้ตัวนี้ไหม ฮะไม่ได้ติ๊กมาเหรอ low bed ไอ้ low bed แปลกอ่ะ เอาไหมแต่ว่าผมมองว่ามันจะออกไม่ได้ดิมันยาวเกินเนาะ มันยาวเกินหนนะ มันจะออกได้ป่าวะ เดี๋ยวผมออกไปเอาก่อนเดี๋ยวออกไปติ๊กมาก่อนโอเคนะ โอเค ตัดโอเคเดี๋ยวลองซื้อดูนะครับผมตัดมาตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมลองซื้อดูนะว่า มันจะ ต่อได้หรือเปล่าเนาะ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะได้เนาะ มันจะเกิดบริเวณช่วงนี้อู้ยาวอยู่นะ ลองดูนะครับผม ลองดู กดตัว P ครับผมลองไปที่โลเมต ตัวนี้โอเคไม่มันไม่น่าจะยาวแต่มันเน้นกว้างอ่ะ มึงจะเด้งไปไหนนะเฮ้ยอันนี้มึนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้มึนนะเนี่ยเรามึนมากเลยนะเนี่ยเอา เอาแคบสุดๆเลยเอาสั้นสุดๆเลย ตัวนี้ตัวนี้น่าจะได้ครับผม อ๋อ สี เอาเป็นเหลืองดำแล้วกันนะครับผม อันนี้เอาเป็น อ๋อล้ออันนี้อ๋อนี่อันนี้เป็นสีของขอบไงอันนี้เป็นสีล้อ เหลือง เฮ้ยไม่ใช่เอา อันนี้ดิโอ้โห เอาซื้อมา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ ถ้าในฟาร์ม22อ่ะมัน จะประกอบมาให้เลยครับแต่ในฟาร์ม19แม่งต้องประกอบเองอ่ะผมแบบงงมากเลย ต้องประกอบเองอ่ะ งงซ่านงงจัดๆเลยงงจัดๆเลย มาดูกันว่าเราจะเลี้ยวเข้าได้หรือเปล่านะ ซึ่งหัวลากตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่นะหัวลากเพลาเดียวครับผม นี่ โอเคมาดูกันว่าเราจะไปส่งกันที่บ้านยังไงครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผม ปลดล็อกก่อนนะ มันจะปลดตัวไหนวะหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม โอเค ต้องกด G ให้ถูกอ่ะ โอเคต้องกด G ให้ถูกนะครับผมมาวันนี้ผมจะรวยแล้วครับผม และผมก็จนจนได้โอ้โหดูเครื่องยนต์เขาดิท่านผู้ชมเอ้ย ดูเครื่องยนต์เขาผมอยากให้ดูเครื่องยนต์นะครับผม มันมองไม่เห็นนะอุ้ยมองทะลุนี้ได้หรือเปล่า ตะแกรงนี้คือเจาะจริงๆนะ มองทะลุจริงๆนะครับผมเนี่ย ใช่เปล่าวะ ใช่ใช่ใช่นี่ไงมองทะลุเห็นสีแดงจริงๆด้วย ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้โห ดูเครื่องนะครับผมแม่ดูเขาวาดโมเดลดิ โอ้โหคุณผู้ชมมันขึ้นได้ปะเนี่ยทำไมมันดู ไอ้โรเบตดูแคบจังวะ ได้แหละแต่มันจะล้อยื่นเนาะ ขึ้นมา ยื่นเยอะนะยื่นเยอะนะ โอเคค่อยๆถอยมาครับผม ได้อยู่ได้อยู่แต่ยื่นเยอะมากๆเลย โอ้โห โอ้โหยื่นขนาดนี้ <laughs> ลูกพี่ ยื่นขนาดนี้ ปั๊บโอเคนี่เห็นไหมดูเวลามันล็อกนะครับผม นี่เป็นไงแค่นี้ล่ะ แค่นี้นะครับผม เวลามันล็อกก็ประมาณนี้เอ้ยทำไมมันเปื้อนจังวะ ใครแม่งมาทำรถผมเปื้อนเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยมึนชิบหายเลยว่ะ อย่ามึนดิน้องอย่ามึนอย่ามึนให้มาก ไปครับผมล็อกก่อน นี่ครับล็อกเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่คือ อ๋อเขาเรียกว่าเป็นการขนส่งที่แบบ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ โอ้โห นี่ครับโอ้โห เป็นการขนส่งที่แบบโหดจัดๆอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ วิดีโอนี้ขนส่งก่อนนะเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมสั่งซื้อรถขุดเอ้ยรถไถขนาดยักษ์ครับผม นี่ครับเป็นการขนส่งที่แบบใหญ่ยักษ์มากๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโอ้โห เวลากลางคืนนี่ไฟโคตรสวยเลยนะท่านผู้ชม ไฟข้างนอกอ่ะข้างๆเนี่ยโคตรสวยเลย มาดูกันเลี้ยวครับผมไอ้ โอ้โหหัวไปแล้วเลี้ยวไปนู่นแล้วเลี้ยวไปนู่นแล้วเลี้ยวไปนู่นแล้ว เอาละนี่ครับ มันก็จะสะบัดหางให้ตามปกติเลย โคตรดีแต่ว่ายังมีรถสวนมาก็แล้วกันนะ โอ้โห ไปครับผมสุดยอดสุดยอดทุกคน วานไปครับผมนี่ครับ โอ้โหหัวลากเลยลากขนาดนี้เลยเหรอลูกพี่ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเราจะข้ามสะพานได้หรือเปล่าวะเนี่ย เราจะข้ามสะพานได้หรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอ้ได้โอ้โหกว้างขนาดนี้เนาะผมก็นึกว่าสะพานจะแคบไม่ใช่นะครับกว้างอยู่ สุดยอดสุดยอดโอเคเดี๋ยวเรา ย้ายไปหน้าบ้านเลยย้ายเข้าบ้านไปเลย สุดยอดสุดยอดโอ้โหดูดิ เป็นการขนส่งที่ใหญ่ยักษ์มากๆท่านผู้ชมดูละเดี๋ยวเราไปไถเฮ้ย เอาเฮ้ยล้อโอ้โหท้องติดว่ะ โอ้ตรงนี้ห้อยตองแต่งเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีวิธีเรามีวิธี เรามีวิธีอยู่นะครับผม กด F1 ครับดู มันสามารถ อ๋อมันสามารถยกขึ้นได้ดิ กดยังไงวะ กดยังไงวะผมลืมว่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อ๋ออันนี้หมุนอันนี้หมุนอันนี้ไม่ใช่อันนี้หมุน อันนี้หมุนข้างหลังอันนี้หมุนข้างหลังอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ยกแล้วไง ยกแล้วทีนี้ก็ไปอันสุดท้ายเลยใช่ไหม นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันยกไหม นี่นี่นี่เนี่ยอ๋อนี่นี่นี่มันสามารถยกได้ ยกได้ยกได้ขึ้นได้ เราทำแค่นี้เราก็วิ่งได้แล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหมมันก็จะยกขึ้นมันแต่ว่ามันจะสูงนะ กดตัว X เพื่อ reset ทุกอย่างนะครับผม reset ทุกอย่างนะครับทุกอย่างจะ กลับเข้าสู่แนวตรงทั้งหมดนะครับผม มันจะ reset ให้ทุกอย่างเลย นี่เห็นไหมรถก็จะสูงขึ้นนะครับผม ก็ท้องก็จะไม่ติดแล้วแต่ถ้ามีเนินที่สูงกว่านี้ก็ติดอยู่ดีนะครับผม โอเค อันแรกอ่ะมันอันสุดท้ายนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปส่งถึงในบ้านเลยแล้วกันนะครับทุกผู้ชม นี่ครับโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม ถามว่าเลี้ยวเข้าบ้านแคบๆซอยแบบนี้ได้ไหมเลี้ยวได้นะ มันจะสะบัดหางให้เองเลยนะครับผมเดี๋ยวดูนะแต่ว่าเราต้องตีวงนิดหน่อยนะครับ ตีวงนิดหน่อย เห็นไหมเห็นไหมมันจะสะบัดหางให้เองเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละครับผม เออล้อจะชนหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยล้อชนล้อชน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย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  แม่โอ้โหเราเลี้ยวยากด้วยนะประเด็นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกดตัวเองก่อน เข้าบ้านได้ปะเนี่ย มันต้องเบี่ยงมาฝั่งนี้หน่อยนะครับผม โอเคอันนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นไง ติดอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าจมนะลูกพี่นะ โอ้โหโอเคครับทุกคนวิดีโอนี้ก็ ผมก็จะปิดไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม จืบอ่ะ น่านี่เห็นไหมข้างหน้ามันก็ยุบลงแล้วเห็นไหม วืบลงอ่ะข้างหน้าก็สามารถลงได้ข้างหลังก็สามารถลงได้เช่นกันนะครับผม มาช่วงแรกๆมันเล่นไม่เป็นโอ้โหโคตรมึนเลยท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันแล้วเอาเป็น